Hi สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amppann ค่ะ วันนี้นะคะกลับมากับ reaction กันอีกแล้วค่ะ และวันนี้เป็นเพลงของน้องๆวง BUS ค่ะ ชื่อเพลงว่าเพลงกั๊กนะคะ ประกอบซีรีส์ GELBOYS สถานะกั๊กใจนะคะ ซึ่งนี่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ครั้งแรกของเด็กๆทั้ง 12 คนนะคะทุกคน และแบบว่าโปรโมทกันฉ่ำมาก แบบว่ามีความน่ารักสดใสอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าเพลงจะเป็นยังไง คิดว่าแบบว่าน่าจะแบบว่าสดใสมากๆแน่ๆเพราะว่าแบบ costume เอยอะไรเอยเล็บเจลอะไรเอยคือแบบ มันน่ารักค่ะแล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่า MV เป็นยังไง ไปกันเลย โอ้ GELBOYS นี่เราก็จะมีนักแสดง4คนนะแล้วคือยังไม่ได้ไปดูว่ามันเป็นเรื่องราวยังไง ว้าย แต่นี่ชอบพีเจมาก <laughs> โอ้ อลังมาก นี่มาแล้ว
ใจฉันไม่ให้ไปไหน อยู่ในสถานะที่ไม่
น้องเน็ก
มีสถานะ
เป็น center
เราก็มีแค่เรา right now we're doing fine แต่ว่าใจไม่ต้องการ
โอ้ยโห เฮ้ยน้องน่ารักจังใส่อันเนี้ย โอ้ย มา โอ้ my god เปอร์หวานมากเฮ้ยเฮ้ย ฮอต เฮ้ย โอ้นี่คือแบบ costume มันเลิศนะเนี่ยแบบเละ โอ้ยคนน่ารักเลย
เป็นแบบนี้กับใครที่ไหน เพราะแค่เป็นเธอฉันพร้อมแค่เราเข้าใจ
หมวกมันแซ่บมากอะใช่
ที่ฉันไม่ให้ไปไหน อยู่ในสถานะที่ไม่
เฮ้ย น้องเปอร์ผมเขียวด้วยอ่ะ โอ้ยน่ารักมากจัง เฮ้ยคุณเน็กกับสีเหลืองคือเข้ากันมาก โอ้ยเชียร์แล้วน่ารักว่ะ เฮ้ยมันแบบว่าซนมากแบบว่าเอ้ยมันแบบว่า
เคลียร์ไม่ต้องมาหึงไม่ต้องมาห่วงตาม feel แฟร์ไม่ต้องคิดกันแบบคุยกันแบบชิล
I don't mind, you can see someone else, that's fine, that's fine.
โอ้ย
ไม่ผูกมัดไม่บังคับไม่บังคับเขาแค่เราเข้าใจเขาแค่เราไว้ใจไม่ต้องกลัวใครมองรู้ว่าใครจะเป็นสบายสบาย free from relationship ให้เธอเป็นคนสำคัญที่ฉันหวั่นไหวเท่านั้นไม่เคยยอมเป็นแบบนี้กับใครที่ไหน
เฮ้ยน่ารักมาก
ฉันพร้อมแค่เราเข้าใจก็พอไม่ต้อง
โอ้ยเน็กตาแป๋วเมื่อกี้ เฮ้ย
ฉันไม่ให้ไปไหน อยู่ในสถานะที่ไม่
น้องเอเอ
มีสถานะ รักเราก็มีแค่เรา right now I doing fine แปลว่ากักใจแต่ไม่ต้องกัก feel oh yeah
ชอบมากเลยมันแบบ อุ้ยมาโอ้ อีพี่พี่เจ ว้าย เอเอน่ารักมาก
เธอกักที่ฉันไม่
มึนมึนนิดนึงนะคะเนี่ย
อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะ
โอ้ อย่าเดี๋ยวมาใจนั่น อะไร โอ้ย
ใจแต่ไม่ต้องการ feel oh yeah
น่ารัก ว้ายเสียงมา น่ารักก็น่ารักมาก โหมีรายละเอียด
ฉันไม่ให้
เยอะมากให้เก็บอะ
อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะ
ฟังครั้งแรกแบบ ร้องได้แล้ว กัก status อะไรนะ กัก no status status ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงกัก no status status นะคะที่จะมาประกอบซีรีส์ GELBOYS นะคะเฮ้ยคือแบบว่ามันสดใสมากแล้วมันมีรายละเอียดเยอะมากที่แบบว่าสมมติถ้าดูเนี่ยคือเรามันโฟกัสไม่ถูกอะเพราะว่าแบบทุกอย่างมันไปเร็วมากแต่ว่ามีความน่ารักสดใสของเด็กๆทั้งหมดคือแบบมันน่ารักมากแล้ว ก็น้องเอเอน่ารักมากมาคิดก็แบบเหมือนจะเท่ดูจากรูปอยู่นิ่งๆเหมือนจะเท่แต่แบบมา อย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันดีมากแล้วเพลงนี้คือถ้าดูไม่ผิดน้องเน็กคือเป็น center ถูกต้องไหม แล้วน้องเน็กกับสีเหลืองเข้ากันมากแล้วแบบ มันมีหลายรูปมากที่แบบว่าเน็กตาแป๋วอย่างเงี้ยคือแบบว่าเฮ้ยมันน่ารักมากเราชอบชุดของทุกคนมากคือมันแบบโอเวอร์แล้วแบบสีสันมันดีเข้ากันได้ดีมากซึ่งจริงๆอ่ะเราก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเนาะว่า teaser ของซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงแต่ว่าก็คือเพลงเนี้ยชอบมากแล้วฟังครั้งแรกคือไม่ได้เข้ามาคือไม่ได้เข้าไปดูว่า teaser ของ MV นี้เป็นยังไงด้วยนะแต่ว่าไปฟังเมื่อกี้ครั้งแรกเลยแล้วก็แบบมันติดหูนะมันแบบว่าเหมือนร้องคอตามได้แล้วอะอะไรเงี้ยคือแบบดีค่ะแล้วก็แบบเป็นเพลงที่สดใสมากทุกคนน่ารักมีทั้งมุมน่ารักแล้วก็มุมเท่มุมหล่อคือ costume เต็มมากชอบแบบผมพีมอะไรเงี้ยเขาก็คือมีอะไรให้เก็บรายละเอียดเยอะมากสามารถดูวนได้หลายๆรอบเพราะว่าต้องเลือกโฟกัสคนเพราะว่าแบบจำนวนคนแล้วก็แบบช็อตแต่ละช็อตนี่คือแบบมันไปเร็วมากซึ่งดีดีดีเรารู้สึกว่ามันจะสดใสยังไงก็ฝากเพลงใหม่น้องๆ BUS ด้วยนะคะเพลงกักนะคะทุกคนอย่าลืมไปฟังกันเยอะนะคะแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะคะ ซีรีส์น่าสนใจมากฝากพี่พีเจไว้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย